ก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลกอริล่าที่ 13 ด้วยนะครับ ที่ให้เรานำมังงะสนุกๆแบบนี้มาให้ได้รับชมกัน ถ้าไม่เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า Let's go ฮึบ ของกล้วยกล้วยชึบชึบชึบชอบชอบชอบชึบชึบชอบยอดกุ๊กแห่งแดนมังกร เรียบร้อยแล้วขอรับ ว้าว ท่านทั้งสี่โปรดทานมันได้เลย หืม เอ๋ชวิง เมื่อกี้ข้าเห็นแสงเหรอ ทานได้เลยขอรับ ถ้าจะพูดเช่นนั้น ไม่เลวเลย รสชาติของมันดีมาก เหมือนกับมีเพลิงของนกอมตะกำลังลุกโหมอยู่ในปากของข้า ทุกครั้งที่กัดมันทำให้พลังวิญญาณของข้าปั่นป่วนเหมือนกับตอนที่กำลังจะบรรลุ ก็ใช้ได้ล่ะนะ เป็นไงล่ะป๊อกเขาอร่อยใช่ไหมล่ะป๊อกป๊อกฉากเหี้ยอะไรเนี่ย ทั้งสี่จานนี้เจ้าทำมันเองงั้นเหรอ แหม ความรู้เรื่องอาหารของเราไม่มีทางที่จะสู้กับอาหารอันแสนจืดชืดของโลกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว คงเป็นเพราะความรักของข้า นี่คือพลังแห่งเครื่องปรุงจากธรรมชาติยังไงล่ะ ศิษย์น้อง ข้ารู้สึกยินดีมากที่จะได้สอนเจ้า อาจารย์ซีข้าผ่านหรือเปล่า รีบๆกินให้เสร็จ แล้วกลับไปฝึกที่ห้องของเจ้าซะ ยำยำตามข้อมูลที่มีตอนนี้ หากเราทำให้คนอื่นโกรธได้ ก็จะได้รับแต้มขึ้นอยู่กับระดับความโกรธและสถานะ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายที่โกรธเองก็จะเสียแต้มไปอย่างมหาศาล นี่มันบ้าอะไรกัน อยากให้ข้านิ่งสงบ จนกลายเป็นนักบวชหรือไงกัน แล้วก็ระบบเพิ่มเติมที่ยังไม่เปิดพวกนี้ นี่ระบบพวกนี้มันคืออะไรงั้นเหรอ
ฟังก์ชันพื้นฐานที่สามารถปลดล็อกร้านค้าได้
ร้านค้า ฉันสามารถใช้แต้มซื้อของได้ด้วยงั้นเหรอ มีของจากโลกเก่าข้าด้วยหรือเปล่า พวกปืนหรือระเบิดนิวเคลียร์อะไรพวกนั้น
เจ้าคิดจะทำอะไร
ปืนมันโจมตีได้ไกลกว่า7ก้าวและแม่นยำกว่าทักษะใดๆ ถ้าหากข้ามีมันข้าก็ไม่ต้องกลัวเราผู้บ่มเพาะในโลกนี้อีก
มันก็มีอยู่หรอก แต่การแลกของเหล่านั้นก็ต้องใช้แต้มจำนวนมากที่สอดคล้องกับความสามารถของมัน เช่น ถ้าระเบิดนิวเคลียร์ก็ต้องใช้แต้มในระดับดวงดาว
เทียบกันแล้ว ระเบิดนิวเคลียร์กับเหล่าอาจารย์ของข้า อันไหนจะรุนแรงมากกว่ากัน
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมากพอที่จะเปรียบเทียบ แต่สามารถทำได้ในอนาคต
นิวเคลียร์ อะ เอ๋ หืม ท่านอาจารย์ใหญ่ นางจะไม่สงสัยข้าใช่ไหม แถมเป็นอาจารย์ใหญ่คนนี้อีก ความจริงข้าจะมอบมนต์เสน่ห์ดนตรีวิเศษให้กับเจ้า แต่เพราะเรื่องอาหารข้าเลยเพิ่งมาตอนนี้ สิ่งนี้เป็นหลักฐานว่าเจ้าเป็นศิษย์สายตรงของพวกเรา มันจะช่วยเจ้าได้ในเวลาคับขัน ฮู้ ค่อยยังชั่ว ขอบคุณท่านอาจารย์ นิวเคลียร์อะไรที่เจ้าว่าเทียบข้าไม่ได้ ลองถ้ามีโอกาสเจ้าจะได้สัมผัสด้วยตัวเอง เอ๋ ตอนนี้พักก่อนเถอะ มีอีกหลายอย่างที่เจ้าต้องรู้ ข้าจะไปแล้ว นิวเคลียร์ นางรู้จักมัน นางคงพูดไปงั้นสินะ อาจารย์ใหญ่จะไปรู้จักนิวเคลียร์ได้ยังไง ติดตามตอนใหม่ก่อนใครได้ที่เพจกอริล่าที่ 13 งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อย